เอาละครับ สวัสดีครับ ผมเพิ่งโหลดเกมนี้เสร็จ คล้ายๆ WarZ แต่อยู่ใน Steam ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จัดมาเลยแล้วกัน PVP อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ PVE คืออะไรอ่ะ คืออย่างอ่ะ ของในตัวกูก็ไม่มีด้วย ไอสัตว์ ไหนไหนไอ้เหี้ย หนาวก็หนาว ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไอสัตว์ ไป What the fuck ว้าวสวยเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้เกมแท้นะครับ สนับสนุนเกมแท้ดีกว่าเกมเถื่อน ทั้งๆที่ตัวเองเคยเล่นเกมเถื่อนมาก่อน ตอนนี้เล่นเกมแท้แล้วครับ โอ้ยรอโหลด ทำไมแม่งนานจังไอ้สัตว์ อัดคลิปแบบเดียวมาลองเกม เห็นเพื่อนบอกว่าโหลดฟรีก็เลยจัดมาลอง ลองมาจัดบอก <laughs> ลองมาจัดดูสิว่ามันเป็นยังไง อยากเป็นไอ้แก่มากเลยไอ้แก่มันเท่อะ ไอ้นี่มันไอ้คนข้างซ้ายมันหูมันยังไงไม่รู้อะผู้หญิงมันก็ผมเซอร์เกินสกปรกไอ้แก่นี่แบบ โอเคชุดได้อยู่แก่ เป็น sniper ด้วยโอ้โห machete SK ลูกซองอะไรอย่างงี้ ผ้าพื้นหลังโอเค ให้8อะไม่สวยไอ้แก่สวยกว่าหญิงไม่สวยเลยโอ้เข้ามาแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ยเหมือนวอซีเด้ โอ้กูมีมีด ไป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  ตอนนี้อยู่ อะไรอะ ไม่รู้อะเพิ่งเล่นอะ แมปมีแค่นี้เหรอวะ โอ้ยมียาวกว่านี้นี่หว่า ว้าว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  เฮ้ยคน ผมจะไปวิ่งฆ่าเขานะครับ I kill you I kill you Come on come on let's Come on come on เอามาทำเหี้ยอะไรชาโค อยากได้ปืนกูอยากได้ปืน อะไรนี่ มันคือกรรไกรนี่ มีบอก damage ปะวะ damage 20นี่ไอ้นี่ดีกว่า เมื่อกี้กูเห็นคนวิ่งมาตรงนี้นี่หว่า ไปไหนเร็วจังวะ ไอสัตว์กูเพิ่งหัดเล่น เนี่ยกูเห็นแม่งมาบ้านเนี้ย แม่งไปไหนแล้ววะ มันขยันฟาร์มเกินนั่นน่ะ เมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งมาทางนี้นี่หว่า มันหายไปไหนเร็วจังวะ เย็ดเป็ด แม่งยิงปืนฝั่งนู้นว่ะ เอาวะสถานีตำรวจ มันกระเป๋าแม่งเยอะจังวะเฮ้ย กูต้องการปืน มึงบ้าหรือเปล่ามึงให้กูอะไรมาเนี่ยกระสอบทรายมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ย เชี่ยแบนเดจใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย โหเป็ด เอาวะมีบังเกอร์ละ เฮ้ยกล่องวะวะเฮ้ยกล่องวะเฮ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียยังมุดไม่ได้เฮียวอซียังมุดได้ เอาละมึงเริ่มเช้าแล้วมึง นี่กันไกลกันไกลเอาไว้ก่อน อะไรวะกูอยากได้ปืน เฮียอะไรเนี่ย แต่มึงไม่มีปืนให้กูเนี่ยนะไอสัตว์ Come on you. Come on. Come on dude, come on. ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเลยเหรอวะ เมื่อกี้เห็นคนอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย Come on dude. กระบู มึงเอามาให้กูทำไม กูจะคาบอะไรได้มั่ง ไอ้เหี้ยอยากได้ปืนเหรอฮะ โอ้ท็อป ไอ้เหี้ยแล้วก็กระสุนนะ มันจะรู้บ่นี่ โอ้โห กูว่าเล่นยากชิบหายเลย กูถืออะไรอยู่วะ อ้อไอ้สอง <coughs> อย่ามาคิดทำร้ายพี่ แบนเดดกันเลยสัตว์ ไอรอน